สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ ร้านกล้วยปิ้งลิงบัวอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็พาทุกท่านมาดู ความแตกต่างของกล้วยน้ำว้าพันธุ์เตี้ย กับกล้วยน้ำว้าพันธุ์มะลิอ่องนะครับ น้ำว้าพันธุ์เตี้ยเนี่ยผม ไปซื้อบ้านพี่ต๋องมานะครับ พี่ต๋องเขาจะปลูกไม่กี่ต้นนะครับ แล้วก็ มะลิอ่องเนี่ยก็จะไปซื้อบ้านยายน้อมนะครับ ไป2บ้านได้2เครือนะครับ เพราะว่าช่วงนี้กล้วยก็หักคอกันเยอะนะครับ ก็ติดแล้ง ถ้าเกิดไร่ไหนไม่ให้น้ำก็จะล้มก่อนกำหนดนะครับ วันนี้ผมก็จะมาบอกข้อดีและข้อเสียของ กล้วย2พันธุ์นี้นะครับ ข้อดีนะครับ กล้วยพันธุ์เตี้ยเนี่ยเขาจะมีลูกก็คือลูกแบบนี้นะครับ หวีหนึ่งเนี่ยเขาจะมีลูก มากกว่าพันธุ์มะลิอ่องนะครับ มะลิอ่องเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ 16-18 ลูก แต่กล้วยเตี้ยเนี่ยจะมี 20 22 ลูกเลยนะครับ ก็จะมีเยอะกว่า แล้ว เครือหนึ่ง กล้วยเตี้ยเนี่ยจะมีหวีมากกว่าพันธุ์มะลิอ่องแน่นอนนะครับมะลิอ่องเนี่ยให้งามแค่ไหนก็ไม่เกิน 10-11 หวีนะครับถ้าเกิดยาวๆเราต้องตีเป็นพันธุ์ปากช่อง50ไปเลยนะครับ ที่ผมได้ดูมาแต่สมัยนี้ก็จะมีกล้วยหลากหลายสายพันธุ์ออกมาเยอะนะครับ บางทีเนี่ย เราต้องดูด้วยนะครับว่า กล้วยเราเนี่ย เนื้อดีแบบไหนอันไหนย่างดีนะครับแต่ส่วนตัวผมเลยอะถ้าเกิดให้เอาไปย่างขายนะครับผมชอบกล้วยเตี้ยมากกว่านะครับเพราะว่าเนื้อเขาจะนุ่มกว่าพันธุ์มะลิอ่องนะครับ จะนุ่มกว่าแล้วก็กินอร่อยกว่านะครับ มะลิอ่องเนี่ยถ้าเกิดย่างแข็งๆจะ ดีกว่า กล้วยเตี้ยนะครับ ถ้าเกิดขายได้กำไรดีๆก็กล้วยเตี้ยจะขายได้กำไรดีกว่าอย่างคืนนี้มีอยู่14หวีเนี่ย ถ้าเกิดผมขายแบบท่อนแบบสมัยก่อนที่ผมเคยย่างเป็นท่อนๆแล้วก็มาทับนะครับ ผมขายลูกละ10 บาทเลยนะครับเพราะว่ากล้วยเนี่ยลูกไม่ใช่เล็กนะครับลูกเขายาวนะครับ ลูกหนึ่งตัดถึง5ชิ้นเลยนะครับ ขายไม้ละ10 บาทเนี่ยหวีหนึ่งเนี่ยผมขายได้200นะครับ เนี่ยหวีเดียวเนี่ยเฉพาะเครือเดียวเนี่ยผมสามารถขายได้ 2,000 กว่าเลยนะครับวันหนึ่งไม่ต้องย่างเยอะนะครับย่างแค่2เครือก็พอกล้วยเตี้ยนะเห็นไหมครับ ความหนาเนี่ยความหนาของลูกเขาจะแน่นกว่า พันธุ์มะลิอ่องนะครับ แต่ข้อเสียของเขาคือว่าตอนเราเฉาะเนี่ยเขาจะไม่มีช่องให้เราเฉาะเลยนะครับเขาจะแน่นถักกันแน่นเลยแต่ถ้าเกิดเป็นพันธุ์ มะลิอ่องเนี่ยเขาจะมีช่องให้เราเห็นไหมครับเนี่ยมีช่องให้เราเอามีดตัดง่ายนะครับ พันธุ์กล้วยเตี้ยเนี่ยก็เลยไม่ค่อยนิยมปลูกกันนะครับส่วนมากจะปลูกไว้ตามไร่ตามสวนตามนากันคนละเล็กคนละน้อยนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นเชิงพาณิชย์เขาจะเน้นเป็นพวกพันธุ์มะลิอ่องหรือน้ำว้าขาวนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็พาทุกท่านมาดู ความแตกต่างของพันธุ์มะลิอ่องกับปากช่องนะครับ แต่ส่วนตัวผมก็ปลูกพันธุ์ กล้วยเตี้ยเนี่ย เอาไว้เยอะแล้วนะครับ 20-30 กอแล้วนะครับ ผมชอบตรงที่ว่าเนื้อเขากินอร่อยนะครับ นิ่มนุ่ม แล้วก็ มีความหวานนะครับ ส่วนน้ำว้ามะลิอ่องเนี่ยผมก็ปลูกไว้อยู่ประมาณสัก3ไร่ได้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ขยับขยายไปอีก เรื่อยๆนะครับ ก็ ปลูกผสมกันไปนะครับ มีอยู่อีก1,000นะครับ ที่ผมไม่เอามาปลูกก็คือน้ำว้านวลจันทร์นะครับ น้ำว้านวลจันทร์เนี่ยผมจะไม่ปลูกนะครับ เพราะว่าผมเคยมาย่างแล้วรสชาติเขาจะค่อนข้างติดเปรี้ยวนะครับ ผมก็เลย ไม่ได้เอาสายพันธุ์มาปลูกนะครับ น้ำว้าเนี่ยต้องดูให้ดีนะครับ ถ้าเกิด คนที่ไม่รู้เนี่ย บอกว่าน้ำว้าก็กินได้เหมือนกันหมดจริงๆไม่ใช่นะครับ บางพันธุ์ก็เปรี้ยวนะครับ อาจจะอยู่ที่ดินด้วยหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าร้านผมก็เคยโดนนะครับลูกค้าพูดว่าโอ้โหกล้วยวันนั้นเอาไปเปรี้ยวมากเลย เป็นเพราะอะไรเราก็ไม่รู้สาเหตุนะครับ แต่ทุกวันนี้ก็มีน้ำยาชุบนะครับ เราตัดเป็นแว่นแล้วก็ใส่ลงไปในอ่างเลยมันจะเป็นน้ำยาพวกนี้ เขาจะทำให้กล้วยเนี่ยสุกเสมอกัน แล้วก็เพิ่มความหวานเข้าไป ในกล้วยเลยนะครับ แต่ทางร้านเราก็ไม่ได้ทำนะครับ ทางร้านเราจะทำด้วยวิธีธรรมชาตินะครับ ทางร้านเราเนี่ยก่อนขายกล้วยเนี่ยจะทำเนื้อกล้วยก่อนออกไปย่างนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ทำเนี่ย บางทีเนี่ยเราไปย่างเนี่ยย่างได้หมดละกล้วยนะครับ แต่บางทีเนี่ยพอตอนเย็นบางทีก็แข็งนะครับ แข็งกินไม่ได้เลย เพราะว่า บางคนเขาก็ชอบกินแข็ง แต่ส่วนมากเลยคนจะชอบกินนิ่มและกินนุ่มมากกว่าแข็งนะครับ ทางร้านเราก็เลย ย่างแข็งน้อย แล้วก็ส่วนมากจะย่างเป็นกลางๆนะครับ โอเคนะครับ ยังไงผมก็ขอฝาก ช่องกล้วยปิ้งลิงบัวไว้ช่องหนึ่งนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์และแชร์ให้ด้วยนะครับ ยังไงผมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม ช่องผมนะครับ สวัสดีครับ